จากกิน
ไทยเลยลวดเด้อ
แรงไหมพี่โดม
แรงเดี๋ยว บิดลอยเลย
เครื่องแรงเลยนะบิดลอยเลย
บิดลอย
ลองให้ดูหน่อยนะ
เอาลอยแต่รถไม่ลอย
เนี่ยขึ้นกระท่อมเลย
จูนคาบูอยู่
จูนคาบูครับ
เดี๋ยวรอช่างเมฆ
ตอนนี้เป็นเครื่อง JR ป่ะ JR ครับ ยอดเลยนะ
ไอ้ขึ้นไม่ได้เก็บเลย
<laughs> ค้างไว้นี่ <laughs> โน
ไปแล้ว
น้ำมันไม่ไหล
อัดคันเร่งมาเมื่อกี้ใหม่
ๆเร่งค้าง
ค้างวะ
ข้อได้โด วินข้อได้
ดาล็อกคอ
ไป
สลับล็อกมาฝั่งนี้
น่าจะใช่
น่าจะใช่จ้ะลอยนี่เลย
ลอยเลย
น่าจะใช่ ไม่ใช่ได้ยังไงเต็ม
เกือบซวยแล้ว
พอจะมาสตาร์ทติด
วันนี้ก็ไปอีกแล้วครับ ไปไหนวันนี้
ตานีครับตานี
ตานีอีกแล้วตานี
ไปดูเต่า
เลยเต่าไปเนาะ อุ้ยเต่ายักษ์
ไปดูเต่าจังหวัดสุรินทร์
ไปตรงเต่ายักษ์นะครับ
ใส่ผิดจริงด้วยเอาหมุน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 
ผมเห็นแล้วตอนแรก ว่าใส่ผิดแน่นอน
เจ็บผิดแน่นอน ลงยังไม่ลง
มา
ไม่เอา
มาใส่หมดกันเลย เอา เออ โอ้ยยังลอย โอ้โหเหรอวะ โอ้ รถน่าโหดเลย เห็นจีเด้อ เฮ้ย อู้ลอยจะทำยังไงเนาะ
ใครบอกว่าไม่แรง พูดใหม่ดิ
ไม่เมื่อกี้ถ้า ขาผลพื้นอ่ะเรียบร้อย <laughs> ดีอะไร
อะไรเลย ยัง
เนาะเจตนา เจตนาไป
ไม่มีไฟวะ
ได้ดังครูขมาเหรอคือตั้งเงี้ยไป ตี แบบนากับเงือบอ้อยตะนองแยง ไม่
เดี๋ยวอันนี้นะ
ไม่ต้องไปรูดจริง
กูเปรอว
รู้ไหม
แล้วก็โยโต โอ้ย
นี่เป็นหน้า
เรานี่ก็ตั้งต้องลงเทรนะ
แรง แรง
โอ้ยชูไหมนะ
ตั้งขบวนทำไมนู่ <laughs> ตัว
วันนี้ชูมาเป็นร้อยครับ 100% หรือยัง
นอนอีกเหมือนเดิม
นอนอีกเหมือนเดิมคืออะไร ไม่รู้ไม่เอาขึ้น
ลืมหรือมั้ง
ลูกหมู
ลูกหมูไฟฟ้าบอก อย่าลืมลูกหมูไฟฟ้าอีก
เดี๋ยวผมจะพาไปดูเตางอยนะ
กูคิดจับจ้อโย่อะ ราข้าวอยู่ด้วย
มันโตเยอะ
ต้องไปยืงเลยมาต่อดิ
บ้าตัวเต้
ถามเอามาต่อดิมา
กระเจี๊ยบเรามาใส่พอดีแล้วเนาะ
เบอร์เอถูกปะ เปิดจบ
โน
เปิดกระจก
ไม่ใช่จ้ะ
วันนี้ธรรมชาติล้วน
วันนี้ธรรมชาติ
ถอดฟิวหมดแล้ว
เราปืนใจอย่างเลย
ถอดลูกปืน ลูกปืนแอร์หมดแล้ว
กำ
เราเชสเปียนเอา
โอ้
มือปืน
ไป
บาดเจ็บตรงกันไหนเด็
เราเอาให้ไปจับเลย
ลีจะมาเชงเลย
แต่แถวแถวนั้นตื้อแบบนู้นฮะสเดไตรแบบสเด
ไป
ไม่ตึ้งเนาะ
ไป
ไตรแบบก็ได้
ตึ้งอยู่ไหม
แบบปุ้นละ
เอาหมดไปเรา
ไปแล้วครับ
นี่ปลาชะโด
นี่ไปยกไม้เอาเป็นเงี้ยไม้คลิงคลังไงเริ่มจ้องมองไปเลย
วันนี้ไปตานีพรุ่งนี้ก็ไปนางรองครับ นางรองแล้วก็โคราช
น้ำก้อน
ไปเรื่อย
ทำบะได้เลย เมื่อตอนมันบะเรียบได้มันโกรธ อาดะโซ่เข้ามายอ
ๆการทางกันให้มันเราเชื่อมนุษย์เต้ เชื่อรู้
เจียงเธอซีมาพอนี่เจียงเธอซีกันแน่
วิ่งนะมึง
โรยกันแน่เนาะ
นี่
โป๊
3 วันอย่างเร็ว
รองพื้น โอ้มันโรยเงี้ยเต้
ใช้เวลา3 วันอย่างเร็ว
เจียงในชื่อทำไมเนาะ
อืม
อ๋อไม่บัตรเลยเหรอ
หลัดตึ๊ดเนาะ รู้จัก
แต่ก่อนเป็นนกเขาเหรอ นก
เราอยู่ดับ เบอร์ติด
เอาไม่บะ
จึงจะเพื่อ
หักแล้วเลย
อยู่ได้
ตอนตะเคยไอ้มีบางอัน เราสอกโรวาโนมาในเทศนามเอาเลย กี่โจลเทศนามอุเรง
ช่วยจะ
ฮะตีลกาเลย เธอโรยไปลองเลยโอ้
เอออย่างนี้ดูเขารถไม้นะ
เมื่อแต่ไปฮะตะปูบ้าเลย
150
อูโตแม่ว้าวว้าว พี่มาปราดาพี่ถนนใหม่นะทำใหม่นะนี่มียุบ
สูตรอยู่นี่นะ
กาด อูจิกะบานครั้งนะ
เฮ้ยลืมของเงินมา1,000
ไปด้วยปะ วันนี้ก็ รอการเดินทางนะครับ ก็จะเดินทางไปที่ ตานีตาโน ตานีก็ตรงเต่าใหญ่นะครับ ไปเจาะ ไม่รู้ว่า กี่รูนะฮะ รอติดตามรอชมครับว่า ก็สำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่วงนี้ก็ทำงานอยู่บ้านนะครับ สวัสดีครับ